ข้อเสนอยังไม่ถึงใจหงแดง ลิเวอร์พูลปฏิเสธแบบไม่ต้องคิดนาน หลังนาโปลียื่นข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโร หวังคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซไปล่าตาข่ายในอิตาลี ข่าวนี้มาจากฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวจอมแม่นสายซื้อขาย ที่ระบุชัดว่าลิเวอร์พูลบอกปัดดีลนี้ทันที เพราะมองว่าราคายังต่ำกว่าที่สโมสรตั้งไว้ แม้จะเป็นข้อเสนอจากแชมป์เซเรียอาฤดูกาลล่าสุด แต่มันยังไม่พอ หงแดงตั้งค่าตัวนูนเญซไว้สูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร ถึงจะเริ่มเปิดโต๊ะคุยจริงจัง ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ฝั่งนูนเญซเองก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะผลักดันการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้แต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม นาโปลียังไม่ล้มแผน เตรียมยื่นข้อเสนอใหม่ในเร็วๆนี้ เพราะพวกเขามองว่าดาร์วิน นูนเญซคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตลาดซื้อขายรอบนี้ งานนี้ต้องจับตาดูว่าถ้าข้อเสนอขยับเข้าใกล้ เจ็ดสิบ ล้านยูโรเมื่อไหร่ ลิเวอร์พูลจะใจอ่อนหรือไม่ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ